สวัสดีค่ะ มื้อนี้แอนก็สิมาอัปเดตอาการเนาะจ้าเนาะ การติดโควิดเนาะจ้าเนาะ วันที่ 2 จ้ะ ตัวนี้ก็คือเป็นวันที่ 2 แอนตื่นเช้าขึ้นก็บ่ปวดหลังแล้วพี่น้อง บ่ปวดหลังแล้ว แล้วก็ประจำเดือนก็หยุดนำแล้วจ้ะ แต่จะมีอาการแบบว่าเมื่อยๆ แหมพี่น้อง เมื่อยง่าย เมื่อยๆ โดยปกติแอนน่ะ แอนก็เป็นคนเมื่อยอยู่แล้ว เพราะว่าแอนเป็นคนความดันต่ำเนาะจ้ะเนาะ มันก็จะเมื่อยอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็เมื่อย ก็เมื่อยถือว่าแบบว่ายังทนได้อยู่แหมจ้ะ แบบว่าก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็รีดเสื้อผ้าให้ลูก แล้วก็เฮ็ดเตรียมน้ำเตรียมอิหยังให้ลูกคือเก่าล่ะ ก็ถือว่าเป็นความเมื่อยที่แบบ อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่ายังอดทนได้อยู่แหมจ้ะ ก็บ่มีอิหยัง ถ้าสิเล่าถึงอันเมื่อคืนนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ตื่นเยี่ยวดู๋ๆ พี่น้อง ตื่นเยี่ยวดู๋ๆ แล้วบัดตานี้มันก็เป็นการที่แบบว่าเฮานอนบ่เต็มอิ่มแหมล่ะ เพราะว่ากินน้ำขิงก่อนนอน แล้วก็กินวิตามินซีที่เป็นซงแหมล่ะ ก็เลยตื่นเยี่ยว ตื่นเข้าห้องน้ำสามสี่รอบก็คือยังเป็นบ่คือได้นอนนี่แหมจ้ะ แต่ว่าก็อย่าให้คนที่บ่สำบายนี่กินน้ำหลายเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าร่างกายเฮาต้องการพักผ่อนแหมจ้ะ ถ้าเฮากินน้ำหลายเข้าไปแล้วจั่งซี้ ก็คือร่างกายเฮาก็คือสิขับแต่น้ำออกจั่งซี้นะคะ ก็คือเฮาก็สิบ่ได้นอนเต็มที่จั่งซี้แหม ตื่นขึ้นมามันก็สิเมื่อยจั่งซี้แหมจ้ะ แต่ก็บ่แม่นว่าบ่ให้กินเด้พี่น้อง ถ้าเฮาแบบช่วงระหว่างกลางดึก หรือว่าอิหยังจั่งซี้ เฮาตื่นมาเฮากระหายน้ำ ก็คือเฮาก็กินได้จ้ะ แต่พูดถึงถ้าเฮาบ่ได้กระหายน้ำ บ่ได้อิหยังจั่งซี้ เฮาก็บ่ต้องกินก็ได้จ้ะ แต่ว่าเฮาก็ค่อยจิบไปเรื่อยๆ อย่าให้มันคอแห้งคักจั่งซี้แหม แต่ว่ามื้อคืนนี้แอนนำคักโพด วิตามินซีแก้ว <laughs> ใหญ่ แล้วก็อันน้ำขิงเนี่ย ซัดเข้าบัดตานี้เยี่ยว โอ้ย คือยังบ่ได้นอนนี่แหละ เฮาก็กิน กินได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮาอย่ากินหลายเด้อ อันนี้แอนเอาประสบการณ์มาเว้าสู่ฟัง เฮากินได้ แต่ว่าขออย่างเดียวก่อนนอนน่ะ เฮาอย่ากินน้ำหลายจ้ะ เพราะว่าร่างกายของเฮาต้องการพักผ่อนเนาะ ก็คือพักผ่อน กินยาแล้วก็พักผ่อน ตื่นขึ้นมาก็เมื่อย เป็นเมื่อยๆ พี่น้อง เป็นเมื่อยๆ อีกอย่างประจำเดือนก็หายแล้ว ก็อาการที่เคยปวดแอวปวดตามโตมาจั่งซี้ก็ลดลง แต่ก็มีการปวดอยู่บ่หลายจ้ะพี่น้อง ปวดอยู่นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าก็บ่คืออย่างวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะ ปวดคัก แต่ว่ากับมื้อวานนี่ก็ตื่นขึ้นมาก็ปวดอยู่จักหน่อย แล้วก็ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็แทบบ่เหลือละจ้ะ บ่เหลือการปวดแบบว่าคืออย่างตะกี้แล้ว แอนคือคิดว่ามันเป็นผลพวงมาจากแอนเป็นประจำเดือนนำ ว่าปกติแอนเป็นประจำเดือนจั่งซี้ แอนก็ปวดอยู่แล้วอะ ก่อนอาทิตย์หนึ่งก็สิคือไอ้นมก็สิเจ็บพี่น้องครับ นมเนาะ นมเจ็บ ปวดแอว ปวดท้อง ปวดหัว ก่อนสิเป็นเมนส์ ถ้าผู้ใดบ่เป็นเมนส์แล้วบ่ปวดบ่หยังนี่คือดี ดี ดีสุดละจ้ะ แกนสิเป็นนี่ก็คือแบบ โอ้ ปวดทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายนะ ปวดหัว มึนหัว อารมณ์เสีย อารมณ์หงุดหงิด แต่ก็พยายามคุมไว้จ้ะ มันจะเป็นอาการของเป็นเมนส์ ถ้าคนใดที่บ่เป็นแล้วบ่มีความรู้สึกแบบนี้ มันก็ดีไปจ้ะ มันก็เลยเป็นผลพวงจากแอนเป็นประจำเดือนนำล่ะจ้ะ แต่ว่าก็ดีขึ้นจักหน่อย แต่ว่ามื้อนี้ก็มีแบบเมื่อยแล้วก็วินหัวหน่อยๆจ้ะ อาจจะเนื่องจากแอนบ่ได้นอนเต็มที่เมื่อคืนนี้ ก็เลยแบบเมื่อยๆ ตื่นเช้าขึ้นมาก็รีดผ้าให้ลูกไปโรงเรียน ก็เว้นระยะห่าง แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่อยู่จ้ะ พ่อเพิ่นไปทำงานต่างประเทศ มื้ออื่นล่ะ วันพุธเพิ่นสิกลับมาจ้ะ เพิ่นก็ถามอยู่ว่าให้กลับมาบ่ ให้แคนเซิลงานบ่ ก็เลยบอกว่า โอ้ย เธอได้ไปแล้ว บ่เป็นหยังดอก ฉันก็ดูแลเจ้าของได้ มันบ่ได้ถึงขั้นแบบว่า ดูแลเจ้าของบ่ได้แหมพี่น้อง มันก็ยังปกติได้อยู่ แต่มันก็สิเพิ่มขึ้นก็คือเมื่อยพี่น้อง เมื่อยแล้วก็มีส่ำนี้อะ ก็เมื่อยจ้ะ แต่เฮาก็เฮ็ดได้จั่งซี้นะ เพราะว่าปกติแอนก็มีความรู้สึกเมื่อยอยู่แล้ว เพราะว่าแอนเป็นความดันต่ำ โลหิตจางจั่งซี้นะ ก็กินยาบำรุงมาเรื่อยล่ะจ้ะ บำรุงเลือดอีหยังจั่งซี้ ก็กินมาเรื่อย แต่ว่ามื้อนี้ก็รู้สึกเมื่อยขึ้นพี่น้อง อาจจะเป็นผลจากเฮานอนบ่ได้เต็มอิ่มจากเมื่อคืนนี่เนาะ ก็ตื่นมาก็ลูกไปโรงเรียนเตรียมโรงเรียนแล้วก็แอนก็กินนมกับอันขนมปัง นมกับโกโก้กับขนมปัง ชีวิตประจำวันก็คือต้องกินนมก่อน ถ้าบ่กินนมก่อนก็คือมันสิปวดท้อง เพราะว่าอีกอย่างก็คือเป็นโรคกระเพาะ พี่น้อง เป็นโรคกระเพาะนำนี่ โอ้ย แต่ละโรคนี่ โรคมาจิบมาจด คือถ้ามื้อใดบ่ได้กินนมนี่คือ โอ้ ปวดท้องทรมานมากเลยพี่น้อง ก็ต้องกินนมกับโกโก้ก่อน แล้วก็กินยา กินยานั่งพักสักคราวหนึ่งก็แอนก็ไปอาบน้ำสระผมออกมา และแอนก็เลยอัดคลิปให้อัปเดตอาการให้พี่น้องฟัง แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่ร่างกายของแต่ละคนนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแอนก็ถือว่ามันก็ยังว่าโอเคได้อะก็อยู่กับการติดเชื้อโควิดก็คือยังว่าประคับประคองไว้ ประคับประคองไปโตเจ้าของไว้ได้เฮ็ดเวียกได้เฮ็ดแนวกินกินเอง ก็บ่ได้แบบว่านอนแบบว่าถึงกับแบบโทรมกินหยังบ่ได้จั่งซี้ เพราะว่าแอนมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนก็คือแฟนเพิ่นก็ต้องทำงานแต่ไหนแต่ไรจั่งซี้แต่กี้แอนก็บ่ได้เฮ็ดงาน แฟนเพิ่นก็เป็นคนทำงาน คนทำงานคนเดียวแอนก็มีหน้าที่ดูแลลูกแล้วก็ทำความสะอาดบ้านไปเฮ็ดงานบ้านไปจั่งซี้นะ ยามบ่สำบาย เพิ่นก็ช่วยตรงที่แบบ สั่งอาหารมาให้เรากินจั่งซี้นะจ๊ะเพิ่นก็ดีตรงนี้แต่สิให้เพิ่นไปเฮ็ดข้าวต้มมาให้เรากินหรือเฮ็ดแนวกินที่เราอยากกินเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นดอกจ้ะ นอกจากเพิ่นสิเธออยากกินหยังซุปบ่เพิ่นก็โทรสั่งซุปมาให้อิหยังจั่งซี้ก็เป็นการดูแลของเพิ่นไปจั่งซี้ แล้วก็ คือเราก็ทำหน้าดูแลเจ้าของนำก็คือกินยา ถ้าตัวร้อนเราก็ประคบตัวเจ้าของ เพราะว่าเพิ่นก็มีหน้าที่ทำงานของเพิ่นไปเราบ่สิบ่ได้แบบว่าออเซาะแอแซะจั่งซี้แหมจ้ะ การมาอยู่เมืองนอกมันต้องอดทนเด้พี่น้องมันสิ ก็จริงอยู่เราป่วยแต่ว่าเราป่วยถึงแบบว่าบ่แม่นแบบถึงขั้นแบบว่าติงคิงบ่ได้หรืออิหยังจั่งซี้จั่งซี้แหมจ้ะ ก็ ช่วยตัวเจ้าของไปจ้ะเพิ่นทางหน้าที่เพิ่นช่วยเพิ่นก็ช่วยไปเท่าที่เพิ่นช่วยได้ที่เหลือก็อยู่ที่ร่างกายของเราพี่น้องเราก็ต้องกิน กินข้าวกินยานอนหลับพักผ่อน เพิ่นก็ เวลาบ่สำบายเพิ่นก็ให้เรานอนจั่งซี้แหละเพิ่นก็ถามกินอิหยังแต่ว่าอาหารน่ะมันบ่ถูกปากเรา เพราะว่าเราอยากกินอิหยังร้อนร้อนซดร้อนร้อนอิหยังซี้ซุปฝรั่งจั่งซี้สั่งมามันก็ดีอยู่ล่ะสำหรับเพิ่นน่ะเพิ่นคิดว่าเป็นการกินซุปน่ะมันดีอิหยังจั่งซี้นะแต่ว่ามันก็บ่ถูกปากเราไง เราก็ต้องตื่นขึ้นไปถ้าเฮ็ดกินเองถ้าเราเฮ็ดกินเองได้จั่งซี้นะ ก็ไปต้มคาวเดียวหุงข้าวไว้จั่งซี้นะก็ไปต้มเฮ็ดกินจั่งซี้จ้ะ ก็เมื่อยๆอะพี่น้องมื้อที่สองการติดเชื้อก็ เมื่อยระดับหนึ่งแต่ว่า อาการไอแอนบ่ค่อยมีดอก เพราะว่าแอนทา ขี้ผึ้งจ้ะ ขี้ผึ้งตรงนี้ทาตรงนี้แล้วก็ทาตรงหน้าเอิก ทาตรงหน้าเอิกแล้วก็ทาลงคอแล้วก็ปลายจมูกนิดหน่อย แต่เสียงก็สิประมาณนี้อะจ้ะ แต่ถึงขั้นที่แบบแอนก็บ่เข้าใจคำว่า มันก็ความรุนแรงมันสิประมาณใดหรืออาจมันสิอาจจะปะทุมื้ออื่นหรืออีก3มื้อ4มื้อ5มื้อจั่งซี้แอนก็บ่รู้แอนก็บ่เข้าใจแต่ว่า มื้อแรกที่ตรวจพ้อก็ทรงๆก็เฮ็ดเวียกตามปกติจ้ะ ซักผ้าอิหยังก็ปกติดี แต่ว่ามามื้อนี้ก็เป็น รู้สึกเมื่อยพี่น้องเป็นเมื่อยๆแอนก็จะ ไป พักผ่อนจ้ะเพราะว่าแอนกินยาแล้วแอนก็ไปอาบน้ำสระผมออกมามันก็สิได้ ช่วยเรากระชุ่มกระชวยแบบ แบบอาบน้ำออกกึ่งร้อนไปเลยอะพี่น้อง ออกร้อน ออกน้ำแบบกึ่งร้อนไปเลยอะ สิได้สำบายโตจ้ะ เพราะถ้าเราบ่อาบน้ำเลย มันก็สิเหนียว มันก็สิเหนอะ มันก็บ่รู้อะจ้ะ ยามแอนเป็นไข้ยามใดจั่งซี้นะ แอนก็สิอาบน้ำให้มันสบายโต แล้วเราก็มานอนพักผ่อนจั่งซี้แหมจ้ะ ก็เป็นอาการของวันที่ 2 จ้ะ ก็คือมีแค่เมื่อยพี่น้อง เมื่อย เมื่อยขึ้นจักหน่อย แต่ว่าการนอนนี่คือ แอนก็นอนได้ปกติเด้ มันก็สิมีเป็นบางช่วงอะ ที่แบบหายใจทางปากเอา แล้วมันก็กลับมาหายใจทางจมูกได้จั่งซี้นะจ๊ะ เสลดเริ่มมีหลายแล้วจ้ะ เสลดเริ่มมีหลายแล้ว ขี้มูกก็เริ่มมีแหน่จั่งซี้นะ ก็นี่แหละจ้ะ มันเป็นวันที่ 2 การติดโควิด แอนมาอัปเดต เดี๋ยวรออันอีกตอนแลงเด้อ เพราะว่าไอ้ตื่นขึ้นสิเป็นอาการแบบใด เดี๋ยวก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนเด้อจ้าเด้อ พักผ่อนหลายๆ พี่น้อง ก็แวะมาอัปเดตพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า